สวัสดีครับ บรรยากาศดี บรรยากาศดี เอา หางเลย โอ้ย เหี่ยวเบิดซ้ำ เดี๋ยวไปเอาข้าวใหม่มานี่ก่อน บ่ต้องนำมา ไก่แม่ ปล่อยก็ตีกัน ตีกันบ่อยู่สองสามมื้อว่าหั่น บ่ค่อยได้อยู่บ้าน เดี๋ยวมื้ออยู่จั่งสิปล่อยใหม่ เฮือนก็ฮกฮก เอาเข้าอีกก่อน เข้ามา เข้ามา เบิดแล้ว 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 หากิน หากิน หาน้ำให้ไก่ก่อนบัด ปั๊บ ปิดไว้ ปิดไว้ก็ออกคือเก่าล่ะ ว่าจักเอาน้ำให้มันบ่ให้ ตัวนี้ก็จ่อย มันสิตาย เป็นป่วยว่าหั่น เอา กินส่ำนี้ก่อน แล้วก็ทุกวันครับ บ่รถ <laughs> โอ้ ขี้ไก่เต็มบ่อรถมื้อใดก็ได้
หญ้าก็หญ้า
บรรยากาศรอบบ้านครับ บรรยากาศรอบบ้าน เฮือนก็ฮกครับ เป็นจั่งใด๋ มีเงินมาสานต่อตัวนี้ บอกบั้งไฟ เดี๋ยวก็สิเปลี่ยนจากถ่ายไก่มาถ่ายบั้งไฟครับปีหน้า ต้องมี จะไปถ่ายบั้งไฟรับชมเด้อครับเด้อ โปรแกรมถัดไป ไปได้เบิดละไก่น้อย เห็นสองตัว เบิดปีก็นำหาแต่ไก่น้อย โอ้ย เอาตัวนี้ไปกินก่อน เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวไปใส่น้ำมาให้ มือถือโทรศัพท์อยู่ ตัวนี้ก็กันปล่อยไปก็ตอดกัน มื้อหยังดอกว่าหั่นบ่อยู่เฮือน ก็เลยบ่มีคนเห็นมันนะ เผื่อมันหัวไปคาไม้คาหยังจั่งซี้ บ่ได้เบิ่งมัน มันก็สิมีโอกาสตาย โอกาสเจ็บ บรรยากาศรอบบ้านครับ ส่วนไก่ผู้ก็ปล่อยอยู่ครับ ปล่อยไว้ในก่อน
ยักมา ยักมา
ไป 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 แต่ว่าไดมันน้อย